ตุนมากะพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยต์ได้เลย สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับ patch อัปเดตของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบหก มาแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องขออภัยก่อนที่คลิปนี้ลงช้านะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับที่จะทำคลิปเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าแจ้งไว้แล้วทั้งหน้าเพจของ MR หนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็ตรง YouTube MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับว่าแอดเนี่ยป่วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดีนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันพูดติดๆขัดๆ หรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเสียงอาจจะไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่หายดีเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามาทำช้ากว่านี้กลัวว่าจะอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนไม่ทันแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูกันเลยนะครับที่อีเวนต์ อีเวนต์แรกครับผมเป็น Xmas's Hunting นะครับผม Xmas's Hunting เนี่ยจะให้เราเนี่ยไปล่าซานต้านะครับ ซึ่งจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือคือเมื่อวานนะครับผมหมดวันที่ เจ็ด มกรานะครับ ก็คือมันจะเป็นกิจกรรมที่ข้ามปีใหม่เลยนะครับซานต้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเจอได้ที่ Bloody Ice นะครับ Green Despair Desert Stream Port Luck นะครับผม Fort Luna นะครับ League Side Undead Ground แล้วก็ Forgotten Root นะครับผม อ่า ซึ่งระยะเวลาเกิด สี่ ชั่วโมง ไม่ต้องถามนะว่ามันเกิดที่ไหน แอด แอดก็ไม่รู้เพราะแอดไม่เคยล่าเลยนะครับ สำหรับตัวพวกนี้แอดไม่เคยล่าเลยสักตัวหนึ่งนะ ของที่ drop นะครับ ในนี้จะมี costume นะครับ จะมี costume แล้วก็ไบออฟเนี่ยจะเป็นไบออฟอาวุธ ซึ่งเป็นขั้น medium นะครับ คือขั้นกลางนั่นแหละ บอกตรงๆว่าไม่มีราคานะ ทุกคนต่อให้คุณออกเป็นสอด เอ็ม จี เอ็ม หรือว่าคิดเลตเนี่ยมันจะไม่มีราคา เพราะว่าของขั้นกลางเนี่ยสูงสุดคือคือขั้น จี เจ็ด นะครับ ซึ่งอาวุธขั้น จี เจ็ด มันไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย อ่า เท่าที่มองว่าเป็นของ rare ได้นะทุกคนจะเป็นพวกขนทอง ขนดำ แล้วก็ขนเงินบวกเก้า อันนี้แอดถือว่าเป็นของ rare ได้นะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยไม่อะที่เหลือไม่เป็นของ rare ครับที่เหลือเนี่ยมันเป็นของ rare ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่มันมีผ้าคลุมพิเศษอยู่นะครับ ก็จะเป็นผ้าคลุมซานต้านะ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีวันด้วยนะครับผม อ่า ผ้าคลุมซานต้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะมี stat มาให้นะครับ ในตัวของผ้าคลุมนะครับ แต่แอดไม่รู้ว่า stat ผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แต่มันไม่เคยออกมาเป็นแบบถาวรแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ mobile เข้าเป็นถาวรนะครับ ถ้าเกิดว่า drop ได้เนี่ย อ่า อาจจะไม่ได้ดีเท่าผ้าคลุมที่เราใส่กันอยู่ปกติ แต่ก็ รู้สึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ แต่ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของ rare แหละทุกคนนะ เอาไว้เก็บใส่สวยๆได้นะครับ ต่อไปครับผม ตัวนี้จะเป็น Cooper Snowman นะครับ Cooper Snowman เนี่ยระยะการเกิดเนี่ยคือ หก ชั่วโมงนะครับ เจอที่ Port Lux Fort Luna Lakeside และ Forgotten Root นะครับผม อ่าของที่ออกในนี้นะครับเป็นอาวุธขั้นแดง อันนี้จะพอมีราคาอยู่นะครับ Sword M G M คีเลตอ่า ตรงนี้จะพอมีราคาอยู่นะครับ แล้วก็ไอเทมอย่างอื่นที่มองว่าเป็นของ rare ได้ก็จะเป็น charm นะครับผม อ่า charm Amber บวกหกครับ charm Emerald บวกหกแล้วก็ charm Ruby บวกหก นะครับ แล้วก็ charm Supply บวกหกอ่าอันนี้มีราคาอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ต่อไปครับ Single Snowman นะครับผม Single Snowman เนี่ยระยะเวลาในการเกิด แปด ชั่วโมง นะครับ พบได้ที่พบได้ที่ Undead Ground นะครับผม Mutus Forest นะครับผม แล้วก็ Pontus Forum นะครับผม แล้วก็ Ponta Inferno นะครับ อ่า ในนี้นะครับ Bike Off มีราคาหมดเลยนะครับผม เพราะว่าเป็น Bike Off ชุดนะครับ Sword M G M Max Rate นะครับสำหรับขั้นแดงนะครับ แล้วก็ Bike Off มอเตอร์ไซค์นะครับ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับ Sword M G M แล้วก็ Key Rate นะครับ ถือว่ามีราคาหมดเลยนะในนี้นะ แล้วก็ ของ rare ในนี้อีกจะเป็น ขัดนะครับ ขัดไฟ ขัดเสก ขัด Guardian นะครับผมบวกสิบอ่า เป็นเซตสิบนะครับ แล้วก็มีคอบวกแปดมี talisman บวกแปดอ่า พวกนี้ถือว่ามีราคาทั้งหมดเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือเนี่ยกระต่ายนะครับ นี่ นี่คือสัตว์เลี้ยงกระต่ายนะครับผม สัตว์เลี้ยงกระต่ายเนี่ยมีความสามารถในการ เพิ่ม evasion นะครับ ซึ่ง แรงที่สุดในเกม บอกเลยว่าเพิ่มเยอะที่สุดในเกมนะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ นี่เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงสายป้องกันที่ ควรค่าแก่การมี นะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อได้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีปัญหามันมันมันไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้น ไม่มีมันก็เล่นได้นะฮะประมาณนี้ซึ่งแอดเองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ถ้ามีมันจะสะดวกขึ้นนะ โดยเฉพาะสายเวทนะครับ ก็เหมือนคุณมียาหลบเพิ่มหนึ่งขวดอ่ะอ่า นึกดูนะครับ กิจกรรมต่อไปครับผมเป็น Palladium Armor Gacha นะครับ อ่ามาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ หมดวันที่ สิบ มกรานะครับผม สิบ มกราเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่า สิบ มกราเนี่ยจะเป็นวันพุธ นะครับ เป็นวันพุธก่อน เก้าโมง แสดงว่าอาจจะปิดเซิร์ฟตอน วันที่ สิบ มกราเก้าโมงประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ Forge Gem สิบ ครั้งใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Forge Gem นะครับ เท่ากับว่าคุณเปิด สิบ ครั้งเนี่ย ก็คือคุณจ่ายแค่ เก้า แต่เปิดได้ สิบ ครั้ง นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยคือ Master Palladium นะครับ ในกล่องนี้นะครับ drop ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคราฟเขียวคราฟม่วง Master นะครับ หรือ Craftman ออกทั้งหมดในนี้จะมีอ่าสูงสุดน่าจะเป็น Max เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็น อ แอม นะครับผม อ่า อันนี้พูด อันนี้พูดไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมาเหมือนกันทุกรอบแหละนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่มเนี่ย ถ้าเป็นของ rare แบบพวกนี้เนี่ย แนะนำว่าสุ่มได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะรอกาชาที่มัน rare กว่านี้เนี่ย แนะนำว่ารอเป็นกาชาของ รองเท้านะครับ เพราะว่า master master กาชารองเท้าเนี่ยมันได้ max rate ซึ่ง เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดว่าเรา craft เองเนี่ยมันจะเป็นส่วนขยายดูเลือด นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามันได้ออกมาจากกาชาเนี่ยมันจะเป็น max rate นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณจะรอของที่ rare จริงๆที่ไม่สามารถหาจากตรงไหนได้เลยนะ รองเท้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะสุ่มอันนี้ก็สุ่มมาได้เลยนะครับผม อ่ะ กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมต่อไปเป็นกาชามอเตอร์ไซค์นะครับผมไปดูกันก่อนนะ อ่า เขาบอกว่ามาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมหมดวันที่ สิบ มกราคมเหมือนกัน นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ ห้าสิบ ฟอสครับ สิบ ครั้งใช้ สามร้อย ฟอสนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น อ่า คล้ายๆกับการสุ่ม costume ด้วย แล้วก็เป็นการสุ่ม orb ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เราเราจะสนใจที่ orb นะครับ อ่า ส่วนใหญ่เราจะสนใจที่ orb ซึ่งมี เจ็ด วันมาด้วยนะ อ่า มีเป็นแบบ เจ็ด วันมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ มีแบบ สิบ วันมาด้วยนะครับ แล้วก็มีถาวร ซึ่งถาวรเนี่ย อ่ะ คุณดูนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบสี่ ชิ้น ถาวรมีอยู่สี่ชิ้นครับ กับ เป็นวันนะครับผม อ่า ตั้งแต่เนี้ยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดลากให้ดูนะคุณ อ่ะ ตั้งแต่นี่นะ เนี่ย ยาวเลยนะ ตึ๊ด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  นี่ยาวมาเลย นะครับ ปื๊ด ตรงนี้ อ่า นะครับ นี่คือวันนะครับผม ที่คุมดำทั้งหมดเนี่ย คือแบบ แบบเป็นวันนะครับ ส่วนไอ้ที่ไม่คุมดำเนี่ย นี่คือถาวรนะครับ อ่า เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ถามว่า orb อะไร orb เป็นเพเนสามสิบคลิเก้านะครับผม เพเนสามสิบคลิเก้าคืออะไร อ่า คลิก critical damage เก้าเนี่ย น่าจะเป็นน่าจะเป็นนามสกุล นะครับ critical damage เก้าเนี่ย น่าจะเป็นตัวนามสกุลนะครับ ส่วนเพเนเนี่ย น่าจะเป็นตัว orb นะครับ เพราะว่ามัน orb ได้ช่องละสิบนะครับผม มันก็เลยเป็นเพเนสามสิบ นะครับ อ่า นี่คือ costume ที่ออกนะครับ ประมาณนี้ อ่า ซึ่งถ้าถามว่ามันใช้ดีไหมนะครับสำหรับ orb นี้ เอาจริงๆดีนะ อ่า เอาจริงดีนะ เพราะว่าคุณได้เลข damage แน่นอน นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นลดราคา ของส่งท้ายปี หกหก นะครับ อ่า ลดราคาส่งท้ายปี หกหก เนี่ย ที่แอดอยากจะให้ทุกคนโฟกัสเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีหยวนและเอลิโอเนลนะครับ ลดครึ่งราคาครับ เหลือ สามร้อยสิบ ฟอส อ่า กดซื้อได้เลยนะ อันนี้จ่ายเป็นฟอส gem นะครับ จ่าย จ่ายเป็นฟอส gem นะครับ สามารถซื้อได้เลย แล้วก็ อ่ พรีเมียมครับ พรีเมียมทอง สามสิบ วันนะครับ เหลือลดไป หนึ่งร้อย ฟอสนะครับ เหลือ สองร้อยสามสิบ ฟอส gem นะครับผม อันเนี้ยใครยังไม่ได้ต่อพรีเมียมครับ หรือว่าใครไม่มีพรีเมียมนะครับ ตอนนี้มันเหลือราคา สองร้อยสามสิบ ฟอสคุณซื้อได้เลย แล้วก็ตอนนี้คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณมีพรีเมียมเนี่ย มันจ่ายถูกกว่าที่คุณไปนั่งกด plus กด superior ในการบอท dungeon นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรีเมียมคุ้มมากๆนะครับ คุณสามารถซื้อได้เลยนะครับ อ่ะ อีกอันนึงนะครับก็คือลูกบาศก์เก้าสิบห้าครับ เหลือ สี่สิบ ฟอสนะครับ ก็คือซื้อครั้งแรกอ่ะเหลือ สี่สิบ ฟอสนะครับผม แล้วก็อย่าลืมว่ามันเป็นลูกบาศก์ที่มันอยู่ได้ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็พอหมดอายุเนี่ยคุณจะต้องต่อ เก้าสิบห้า เพชรเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะคง stack มันเอาไว้นะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะว่าแต่ว่าเด่นๆเนี่ยในนี้แอดให้เอลิโอเนล หยวนนะครับ แล้วก็พรีเมียม นะครับผม อันนี้คือคุ้มจริงๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ อ่ะ ต่อไปครับ Cash Shop Update ครับ Cash Shop Update เนี่ยรอบนี้มาเป็นเซตตรีมซานต้านะครับ แล้วก็ อ่า Ruler of Night นะครับผม แล้วก็ Dark Party นะครับผม แล้วก็ อ่า Japan Days นะครับผม Japanese Days นะครับ แล้วก็ Christmas Weapon นะครับ อ่าธีม Christmas Weapon มาทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ อ่า อันนี้จะเป็นหมวกของ อ่า คริสต์มาสนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น สัตว์ไอรถขี่ซานต้าทุกคน แต่ว่ามันอยู่ได้ สามสิบ วันนะ มันอยู่ได้ สามสิบ วันนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงธีมซานต้าครับ มาทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็แน่นอนว่าใบเปลี่ยนอาชีพครับ กลับกลับมาขาย รอบนี้รีไวนะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเพิ่งเอาออกไปแค่ สอง อาทิตย์เองนะครับ รอบนี้ rerun กลับมาไวมากนะครับสำหรับอ่าใบเปลี่ยนอาชีพนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเหมือนเดิมนะครับผม ก็แพทอัปเดตของวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาหกสิบหก หมดแล้วนะครับแพทอัปเดตรอบหน้าเนี่ยก็คือจะขึ้นปีใหม่เลยนะครับผมทุกคนก็จะเจอกันอีกทีมกรานะครับ อ่าโอเค ก็ถ้าใครเจอกิจกรรมอะไรเพิ่มอีกนะครับ หรือว่ามีบั๊กตรงไหนก็แจ้งลงมาแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวแอดไปแจ้งทีมงานให้อีกทีหนึ่งถ้าคุณเจอบั๊กอะนะฮะ โอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน